คุณจ๋าครับ คุณจะต้องเลือกซองคำถามจากคณะกรรมการของเรานะครับเพื่อตอบคำถามคณะกรรมการของเราซองที่หนึ่งถึงซองที่สี่คุณจะเลือกซองไหนดีครับ
เอ่อดิฉันขอเลือกที่
เนี่ยน้องน้องน้องข้ามเอาคงต่อไป
คะ ซองที่สองค่ะ
ซองนี้นะคะ
ค่ะ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทอดผ้าป่าที่วัด คุณคิดว่า ทำไมผัดกระเพราต้องใส่ถั่วฝักยาวและหอมใหญ่
ขอบพระคุณสำหรับคำถามค่ะ
นี่
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดจ๊ะจ๋ามานะคะขอบพระคุณคุณยายคุณลุง
ไอ้นุ้ยนุ้ย มึงตอบคำถามกูเลยได้ไหม
นางงามเขาต้องเป็นอย่างนี้
อย่างนี้
ไม่เอาอ่ะ
เอาล่ะ
เออ
อยากฟังคำถามไม่มีเวลาแล้วกูจะรีบกลับบ้าน
เออ เออค่ะค่ะเออ คำถามว่าอะไรนะคะคำถามว่าอะไรนะคะ